สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีพี่น้องชุมชนชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้แจ๊คคนสวนชวนคุยพาคุณผู้ชมมาชมหม่อนผลยาวท่านผู้ชมครับโหยาวจริงๆเลยนะครับผมยาวมากกว่าสิบสองเซนติเมตรท่านผู้ชมครับก็คือสายพันธุ์สายพันธุ์ที่ท่านผู้ชมหลายๆคนคือแบบชอบมากเลยเพราะว่าหนึ่งคือ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมครับเอ่อน่าจะลูกนี้คือน่าจะได้หลายคำอยู่ท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้ผลยังผลยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชมครับคือผลเขายังเล็กๆอ่อนๆอยู่ครับท่านผู้ชมครับคือขนยังมีอยู่แต่พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาแต้มสีหน่อยก็คือจะมีเอ่อมีเอ่อลักษณะคือแบบลูกผลเขาคือจะยาวอาจจะจะจะใหญ่ขึ้นนะครับผมตอนนี้คือความยาวก็มากกว่าสิบสองเซนติเมตรแล้วครับท่านผู้ชมครับคือเห็นไหมครับอ่าแล้ววันนี้ก็คือพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทดยอดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทดยอดเพื่อที่จะให้ น้ำเลี้ยงหมายถึงว่าคือสารอาหารต่างๆมาหล่อเลี้ยง ลูกผลของหม่อน mulberry ท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราทดยอดเขาท่านผู้ชมครับคือทดยอดคือยอดยอดนี้ฮะยอดที่มีที่ที่เขามีลูกอ่อนอยู่นี่ฮะ อ่าแล้วก็คือมาที่ปลายยอดท่านผู้ชมครับ อ่ามาดูที่ปลายยอดคือตอนนี้ทดยอดแล้วครับทดยอดเพื่อที่จะไม่ให้สารอาหารมาหล่อเลี้ยงยอด ยอดของหม่อน mulberry ต่อไปนะครับผมคือให้ให้ยอดเขาหยุดเลยนะครับผมเพราะว่าสารอาหารต่างๆก็คือจะได้มาหล่อเลี้ยงของลูกผลของหม่อน mulberry ให้เจริญเติบโตแล้วก็ ให้สุกให้หวานนะครับผมสารอาหารต่างๆก็จะมาหล่อเลี้ยงอยู่ที่ลูกที่ผลของหม่อน mulberry ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วคือเนี่ยท่านผู้ชมครับคือมาดูตัวอย่างต้น มาดูตัวอย่างกิ่งนี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับเนี่ย กิ่งนี้คือยังไม่ทดยอดเราก็คือจะต้องเด็ดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ก็คือเด็ดยอดเลยท่านผู้ชมครับเนี่ยเด็ดยอดแบบนี้นะครับเด็ดยอดทิ้งเลยนะครับผม ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเด็ดยอดแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับผมเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับเอ่อแต่ที่ส่วนจะมากจะจะจะไม่ทิ้งนะครับก็คือเช้าเช้าคือจะมาเด็ดยอดเพื่ออะไรเพื่อเอาไปทำกับข้าวท่านผู้ชมครับ <laughs> เอายอดหม่อน mulberry ของเรานี่แหละไปทำกับข้าวท่านผู้ชมครับคือไปผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยท่านผู้ชมครับใช่ไหมฮะยอดอ่อนๆเนี่ยคือไปลวกจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยท่านผู้ชมครับ ขอบอกเลยครับว่าโอ้โหอร่อยมากๆเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับเราไม่อยากให้ลูกเขาเอ่อไม่อยากให้เอ่อเราไม่อยากให้ยอดเขาเดินไปไกลแล้วคือเนี่ยแหละครับทอดยอดนะครับผม ทอดยอดไว้ ทอดยอดไว้ให้ให้สารอาหารต่างๆนี่คือเอ่อมาหล่อเลี้ยงมาหล่อเลี้ยงเอ่อลูกของลูกและผลหม่อน mulberry ให้เจริญเติบโตแล้วก็ให้สุกนะครับผมเอ่อนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเอ่ออันนี้สำหรับต้นเอ่อสำหรับยอดนี้ก็คือแบบยังยังไม่ยาวพอ อ่ารอให้เขายาวมาสักใบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะอ่ามาเด็ดยอดทดยอดแบบนี้ท่านผู้ชมครับ แบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยครับ เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วคือวิธีการทดยอดเพื่อที่จะต้องการต้องการให้ลูกให้ผลของหม่อน mulberry เอ่อเจริญเติบโตทำได้ง่ายๆแบบนี้แล้วก็เอ่อหนึ่งในนั้นคือตอนนี้อ่าก่อนที่จะกินลูกท่านผู้ชมครับกินยอดของหม่อน mulberry ก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการที่จะ เอ่อทำการขยายพันธุ์ท่านผู้ชมครับทำการขยายพันธุ์กิ่งหม่อนของเอ่อสายพันธุ์ใต้หวันแม่ช่อท่านผู้ชมครับ วิธีการขยายพันธุ์ใต้หวันแม่ช่อก็คือเอ่อที่สวนเราส่วนมากใช้ก็คือวิธีการขยายพันธุ์ของเราคือใช้ใช้ตาตาหม่อน mulberry อันนี้คือเป็นเป็นกิ่งท่านผู้ชมครับอ่าเป็นกิ่งของหม่อน mulberry สายพันธุ์ ใต้หวันแม่ช่อท่านผู้ชมครับเราปลูกไว้ปีสองปีเสร็จแล้วแล้วก็ ไปหากิ่งที่มีลักษณะแบบว่า กิ่งเขาแก่แล้วแก่แล้วดูยังไงท่านผู้ชมครับคือกิ่งกิ่งเขาแก่แล้วพร้อมที่จะนำมาขยายพันธุ์ได้ก็คือกิ่งที่มีตะปุ่มตะป่ำลักษณะแบบว่ามีสีน้ำตาลแต้มบนกิ่งแบบนี้ท่านผู้ชมครับสีน้ำตาลที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเอ่อหมายถึงหมายถึงว่าคือหม่อน mulberry คือต้นแม่เขาคือหาอาหารมาสะสมอาหารไว้ที่ ที่กิ่งหม่อน mulberry แบบนี้ท่านผู้ชมครับอ่าแล้วก็สีน้ำตาลที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็นเป็นเป็นแหล่งสะสมอาหารเนาะ อ่าเป็นที่เก็บสะสมอาหารให้กับให้กับตาหม่อนอันนี้คือตาหม่อน mulberry ท่านผู้ชมครับอันนี้คือเป็นตาหม่อนแล้วตาหม่อนพร้อมที่จะอ่าปูดบวมเป่งแบบนี้พร้อมที่จะออกลูกอ่าในในตาหม่อนที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้คือ เอ่อเวลาเขาจะแตกแตกยอดออกมาก่อนที่เขาจะมียอดมาคือเขาจะมีเขาจะมีลูกมาพร้อมเลยท่านผู้ชมครับเขาจะออกลูกมาพร้อมก่อนออกลูกมาพร้อมเลยออกลูกมาก่อนก่อนที่จะเห็นเห็นยอดด้วยซ้ำไปท่านผู้ชมครับนี่คือความพิเศษของหม่อน mulberry นะครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เรียนรู้และก็เห็นไปด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าแต่เบื้องต้นคืออยากให้ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าคือแบบหนึ่งตาตรงนี้เราขยายพันธุ์ได้คือแบบโดยการติดตาเราจะนำตาแบบนี้ท่านผู้ชมครับเฉือนเอาเฉือนเอาตาแบบนี้เพื่อที่จะนำไป เอ่อเพื่อที่นำไปขยายพันธุ์โดยการเขาเรียกว่าการติดตาหม่อน mulberry นั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ที่แบบว่าต้องคือแบบ ต้องคือประหยัดอ่าประหยัดตาหรือไม่ก็ที่เราทำแบบนี้อย่างว่าคือเอ่อถ้าเรานำนำตาแบบนี้เฉือนตาแบบนี้ไป ไปแปะไว้บนต้นตอของหม่อน mulberry ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะเห็นจะเห็นลูกออกมา ออกมาพร้อมเลยอะไรประมาณเนี้ยมันคือแบบมันเป็นความพิเศษมากเลยที่แบบว่าเอ่อมันแปลกแตกต่างจากเอ่อพืชชนิดอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชมครับคือแบบ เอ่อออกปุ๊บออกมาออกแตกตามมาปุ๊บก็คือมีมีลูกหม่อนติดด้วยติดมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอันนี้คือเป็นเป็นความพิเศษของหม่อน mulberry นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะท่านผู้ชมในขั้นตอนต่อๆไปนะครับแล้วก็ เอ่อนี่คือหนึ่งตาเท่านั้นเราจะใช้หนึ่งตาเท่านั้นเพื่อที่จะมาทำการ เปลี่ยนยอดโดยการติดตามหม่อน mulberry สายพันธุ์ใต้หวันแม่ช่อหรือสายพันธุ์แม่ลูกดกนั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัวอย่างที่เราได้ทำการติดตาหม่อน mulberry ไว้ที่ต้นต่อไทยต้นต่อพันธุ์ไทยเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็เขาคือเจริญเติบโตได้ดีนี่คือลักษณะแบบนี้คือเนี่ยคือเขาเจริญงอกงามแล้วก็พร้อมที่จะลงปลูกแล้วเนื่องจากว่า ท่านผู้ชมเห็นไหมครับยอดตรงปลายสุดคือยอดของเขานี่คือเอ่อพร้อมที่จะแตกตาใหม่แล้วหมายถึงว่าคือพร้อมแล้วที่จะลงปลูกอะไรประมาณเนี้ย อ่าเห็นไหมฮะเราเลี้ยงมาเลี้ยงมาตั้งนานหมายถึงว่าคือเราเสียบยอดแล้วกิ่งเขาแก่แล้วแล้วก็คือเห็นไหมฮะเริ่มจาก อ่าโดยได้จากการโดยได้จากตาเดียวเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับอ่าในหนึ่งตานี่คือเขาเจริญงอกงามขึ้นมาเสร็จแล้วก็คือเขาจะ ยาวขึ้นไปใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราเลี้ยงในกระถางแบบนี้ท่านผู้ชมครับอ่าเลี้ยงขึ้นไปจนจนยอดจนจนจนกิ่งเขาแก่เสร็จแล้วก็ ยอดเขาหยุดแล้วก็พร้อมที่จะลงปลูกเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะวิธีง่ายๆแบบนี้คือวิธีการขยายพันธุ์หม่อน mulberry ด้วยการด้วยการติดตาติดตาหม่อนนะฮะโดยใช้เพียงตาเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ ว่าความพิเศษของหม่อน mulberry คือสุดยอดแค่ไหนท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วคือแบบเอ่อรวมทั้ง ต้นตอของเราคือเป็นต้นต่อพันธุ์ไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชม หนึ่งสองสามอันนี้เป็นเทคที่สามนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมครับช่วงเที่ยงเที่ยงวันก็พาเพื่อนๆคุณผู้ชม มานั่งทำงานในร่มนะฮะท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่ากล้องจะสูงไปหรือเปล่าลดลงมานิดนึงนะลดลงมานิดนึงมันแหงนหน้านิดนึงอะไรเงี้ย ก็เอาระดับสายตาระดับไหล่แล้วเนาะประมาณนี้แหละอือฮึ ก็ ต่อมองไปที่ตรงนี้มองไปที่กล้องตรงนี้เนาะมองที่กล้องตรงนี้ถ้ามองไปที่กล้องตรงนี้ก็คือจะมองเห็นท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของการ การเปลี่ยนยอดการเปลี่ยนยอดการการนำการขยายพันธุ์พืชการขยายพันธุ์พืชโดยการ นำกิ่งนำกิ่งของ เอ่อได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วหมายถึงว่าคือได้ได้กิ่งของเอ่อสายพันธุ์ใต้หวันแม่ช่อมาแล้วนะ